สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านที่มาแจ้งข่าวเกี่ยวกับคนที่ทำประกันสังคมหรือผู้ประกันตนนะ ถ้าอยากจะเปลี่ยนโรงพยาบาลที่จะรักษาในปี 2565 นี้จะทำอย่างไรไปรับชมรับฟังข่าวกันเลยค่ะสำหรับประกันสังคมเปิดโอกาสให้เปลี่ยนสถานพยาบาลประจำปี 2565 โดยเปลี่ยนได้ตั้งแต่ 16 ธันวาคม 64 ไปจนถึง 31 มีนาคม 65 นะคะ วิธีการเปลี่ยนก็มีหลายช่องทางด้วยกัน โดยจะต้องกรอกแบบเลือกสถานพยาบาลในการรับบริการทางการแพทย์ หรือที่เรียกว่าสปส 9-02 ยื่นต่อสำนักงานประกันสังคมได้ทุกแห่ง หรือถ้าไม่สะดวกที่จะไปประกันสังคม ให้ยื่นทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ผ่านออนไลน์ดังต่อไปนี้ค่ะ www.sso.go.th ตามที่ขึ้นให้ดูนี้เลย หรือใครที่โหลดแอปพลิเคชันมาก็สามารถแจ้งได้ที่ SSO Connect ได้เลยนะคะ หรือใครอยากจะไปแจ้งที่สำนักงานประกันสังคมก็ไปได้ทุกแห่งทั่วประเทศเลย โดยผู้ประกันตนใช้บัตรประชาชนเพียงใบเดียวติดต่อขอยื่นรับสิทธิการรักษา สามารถตรวจสอบรายชื่อสถานพยาบาลหรือโรงพยาบาลที่ตัวเองต้องการได้ที่ www.sso.go.th ว่าเอ๊ะโรงพยาบาลที่ใกล้บ้านเราเนี่ยเข้าร่วมโครงการของประกันสังคมหรือไม่นะคะ บางท่านย้ายที่อยู่ใหม่ ย้ายที่ทำงานใหม่ก็เวลาเจ็บป่วยจะได้สะดวกสบายในการที่จะรักษา ใครที่อยากจะโทรสอบถามโทรได้เลยสายด่วน 1506 ตลอด 24 ชั่วโมงจ้า คลิปนี้กี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ้า บ๊ายบาย